ใครเข้าครัวมาแล้วครับวันนี้โป้งเตรียม เมนูที่เราจะเอาเจ้าพิซซ่าโดนะมาดัดแปลงเป็นเมนูทานเล่นอร่อยเบาๆนะครับหรือว่าจะรองท้อง ทานกับกาแฟตอนเช้าหรือว่าจะแกล้มเบียร์ก็ได้ เจ้านี้ง่ายมากเป็นตระกูลพิซซ่านะฮะแต่ว่าเป็นพิซซ่าที่ ง่ายเร็วแล้วก็ซับซ้อนน้อยที่สุดถูกที่สุดว่างั้น Pizza Bread ครับผมก็คือขนมปังพิซซ่านั่นเอง กรอบๆแต่ว่ามีความนุ่มแบบฉบับของพิซซ่าเพราะว่ามันมียีสต์นะครับส่วนผสมแค่นี้เองเช็คดูเลย อย่างที่เห็นครับส่วนผสมแค่นี้เลยครับพิซซ่าโดนะครับจริงใช้ไม่หมดนี่หรอกอันนี้มัน <laughs> สำหรับพิซซ่าหนึ่งถาดแล้ว <laughs> นะครับแต่พอดีมันมีอยู่ก็เลยเอามาวางให้มันเต็มๆนะอ่าผมมีอัลมอนด์นะอันนี้เป็นสไตล์เรานะ Pizza Bread จริงๆมันก็คือพิซซ่า แป้งพิซซ่าเอาไปอบทาน้ำมันมะกอกเฉยๆเลยแต่ว่าเราเพิ่มให้มีอะไรนะครับเพิ่มกลิ่นหอมๆด้วยไทม์นะครับแล้วก็ความกรุบกรอบแล้วก็กลิ่นหอมเฉพาะตัวของอัลมอนด์นะครับแน่นอนเรามีน้ำมันมะกอกด้วยเอามาทานะครับคุณผู้ชมครับแค่นี้เอง จะยุ่งยากอะไรเยอะแยะแค่นี้แหละ <laughs> นะเริ่มทำกันเลยมา โอเคได้เวลาสนุกสนานในการปั้นแป้งกันแล้วครับคุณผู้ชม เบื้องต้นมันก็คล้ายๆกับการทำพิซซ่านั่นแหละก็คือเอาแป้งมาคลึงนะครับมานวดแต่ทีเนี้ยปั้นแป้งนะครับคล้ายๆกับทำพิซซ่าปกตินี่แหละแต่ว่าเราไม่ต้องมีชีสนะก็เลยถึงบอกแล้วลดต้นทุนมาได้เยอะเลยนะครับมอสซาเรลล่าก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะไม่ต้องมีหน้าอะไรเลยนะเอามาทำเป็น ขนมปังชุดขนมปังเรียกน้ำย่อยก่อนเข้ามื้ออาหารก็ก็เก๋ดีนะ แต่ทีนี้ เคล็ดลับอย่างหนึ่งทีเด็ดของเจ้านี่ที่ต้องระวังก็คือ ทำให้บางหน่อยนะมันจะได้กรอบๆคุณผู้ชม เวลาไปอบอะถ้าเกิดว่ารูปร่างมันประมาณนี้มันก็จะคล้ายๆเจ้าแป้งนันเหมือนกันนะ แป้งแบบสไตล์อินเดียอินเดียนะ อือฮึประมาณนี้คุณผู้ชมเสร็จแล้วก็ถ่ายพิซซ่าแล้วเนี่ยแหละง่ายดีหรือว่าถาดอบอะไรก็ได้นะอันนี้เราไม่ต้องซีเรียสแต่ว่าอันนี้ผมก็ทาน้ำมันมะกอกเอาไว้ด้วยนะครับ อือฮึ ปุ๊ลงไป เล่นกันง่ายๆอย่างเงี้ยแหละครับ อ่า แล้วก็ เช็คเช่นเหมือนพิซซ่าอย่าลืม เพราะเราไม่ต้องการให้เขาฟู โอเคครับ นี่ ทาน้ำมันมะกอก เราใช้แปรงคุณผู้ชมก็ต้องระวังด้วยนะเช็คดูให้ดีว่าขนมันหลุดหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวอบไปก็ทานอร่อยแต่ยิ่งถ้าเกิดว่าเอาไปทำขายนะโดนลูกค้าด่าไม่รู้ด้วยนะ เพื่อให้มีรสชาติคุณผู้ชม โรย เกลือนิดนึง นี่ โรยไปตอนก่อนอบเลยฮะมันจะได้ หอมติดเข้าไปเลย นี่ ไทม์ครับจริงๆเป็นออริกาโน่ก็ได้แต่ส่วนตัวผมชอบไทม์มากกว่า ผมก็เลยใช้ไทม์ฮะมันคะแนนพิศวาสล้วนๆ อือฮึไทม์สดมันหอมจริงๆคุณผู้ชม ต้องลองหามาใช้ดูนะจ๊ะ ปลูกที่บ้านก็ง่ายนะไทม์ถ้าคุณผู้ชมซื้อแบบที่เขาเป็นกระถางมานะ ย้ายปักลงดินย้ายกระถางปลูกในดิน มันแตกง่ายมากเลยที่บ้านผมตอนนี้คือ มันออกมาเยอะกว่าเป็นสี่เท่าของตอนที่เพิ่งซื้อมาคุ้มเดี๋ยวว่าจะเอากลับไปขายที่ซูเปอร์ที่ซื้อมาแหละ <laughs> คุ้มดิ หลายไหมล่ะ ออกเป็นสี่เท่านี่ใช้ไปหลายครั้งแล้วด้วยนะก็ถือว่าแบบโอ้โห มัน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 ขึ้นง่ายดีนะครับ รดน้ำให้โดนแดดหน่อย อ่ะนี่แหละครับหอมหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วอัลมอนด์ โรยไปเลย แค่นี้เลยครับ Pizza Bread ของเราก็พร้อมอบแล้วนะครับสองร้อยองศาใส่ไปแล้วไม่ใช่ใส่ไปแล้วตั้งเอาไว้แล้วนะครับ warm มาก่อนละ ทีนี้ก็ แค่นี้แหละครับ ง่ายไหม อาหาร แกล้มเบียร์หรือว่าเรียกน้ำย่อยของเราแค่นี้เองอย่าให้มันยุ่งยาก ทำเยอะก็หอมเยอะ จบ อบเลยแล้วเดี๋ยวออกมาดูกัน โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้หน้าตาสีสันหืนออกมากรุบกรุบกำลังดีหอมอัลมอนด์ด้วยเพราะว่าอัลมอนด์เวลาโดนความร้อนเขาจะคายน้ำมันออกมานะครับเราก็ ทาน้ำมันมะกอกเพิ่มฮะ นี่แหละทีเด็ด แป้งขนมปังร้อนๆเวลามันเจอน้ำมันมะกอกเข้าไปมันจะมีกลิ่นหอมแบบ หอมอ่ะ <laughs> รู้จะบรรยายยังไง อืมหอมดีครับเรียบร้อย เอาละทีนี้ก็ ย้ายมันมา ขึ้นมาที่ถาดเสิร์ฟของเราไอ้นี่หลบไป นะครับ อย่าลืมหั่นนะฮะถ้าเสิร์ฟ ทั้งไม่หั่นมันจะโหดร้ายไปหน่อย นะครับเห็นไหมกรุบกรอบมาก บางทีก็กรอบไป <laughs> นะ อืม สุดยอดเลยต้องกรอบอย่างนี้แหละเวลาทานนะคุณผู้ชม อร่อย หั่นเป็นคล้ายๆพิซซ่าไปเลยเนี่ยแหละครับ ทานก็จะได้หยิบง่ายๆว่า ว่าชิ้น สไลซ์ประมาณหกต่อหนึ่งถาดมันก็ ผมว่ากำลังน่าทานเลย อืม อันนี้ไม่สวยครับ <laughs> เอาออกกำจัดจุดอ่อนกันเห็นเห็นอืมลงกันอย่างนี้แหละ เรียบร้อย ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้ว Pizza Bread ครับ FoodTravel ดอท ที วี เว็บไซต์ดีๆมีสูตรรอคุณผู้ชมอยู่นะครับแล้วพบกันเมนูถัดไปควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันกับ FoodTravel ดอท ที วี ครับผม